สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ด่านพรมแดนสะหวันนะเขตเลย
ในสะหวันนะเขตนะตัวเมืองนะเข้าไปทางไหน ตอนนี้นะคะเรากำลังหลงทางอยู่นะคะ จุดหมายปลายทางถึงแล้วนะคะ สบายดี ติดต่อห้องพักแน่
ห้องพักบ่เจ้า
โดย
ห้องพักเราเต็มแล้วเจ้า ขอโทษหลายๆเด้อ
แล้ว ไม่รวน ได้
โอ้โห โอ้โห พี่
ยังอันนี้ยังได้อีกเลยนี่
มันจะเอากระเป๋าไหนยัดเลยพี่กระเป๋าเลย อันนี้ปลั๊กไฟพี่
เอานี้ก่อน
โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น พบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะกับช่อง Sabaidee Studio
กับช่อง สบายดีสตูดิโอ
วันนี้เราสองคนจะไปไหนกันคะพี่ยิม
ไปสปป.ลาวค่ะน้องอาย
ไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะทริปนี้
ใช่แต่ว่าจะไม่ได้ไปที่นครหลวงเวียงจันทน์นะคะเราจะไปที่ต่างแขวงค่ะน้องอายวันนี้ไปที่ไหนกันเอ่ย
เราจะไปสะหวันนะเขตค่ะ
สะหวันนะเขตค่ะซึ่งเราจะไม่ได้ไปทาง ด่านหนองคายนะคะน้องอายเราจะขับรถไปทางมุกดาหารเราก็ข้ามด่านที่มุกดาหารทางนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยแต่วันนี้เราไม่ได้ไปแค่ทีมเรานะคะน้องอายมีแขกรับเชิญพิเศษ
อ๋อโอเคงั้นเราก็ขอเชิญแขกรับเชิญเราเลยไหมคะ
ใช่ค่ะน้องนีมค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາກະສິພາກັນໄປທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດ ແລ້ວກະຍິ້ມກະສິພາກັບເມືອຕໍ່ບັດເນາະ ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ກໍຄືບ້ານເຮົາເອງເນາະ ແລ້ວກະໄປທ່ຽວນຳ
โอเควันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับที่สะหวันนะเขตพอดีน้องนินนะคะบัตรเขาหมดนะคะบัตรแรงงานหมดก็เลยจะกลับไปต่อด้วยแล้วเราก็จะไปเที่ยวกันด้วยอยากจะรู้ว่าที่สะหวันนะเขตมีอะไรน้องอายก็ไม่เคยไปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะดีมากๆเรามีไกด์นะคะทุกคนเรามีไกด์
ใช่เรามีไกด์ด้วยนะคะเป็นน้องนินนะคะคนสปป.ลาวไม่รอช้าน้องอายไปเราเก็บกระเป๋าขึ้นรถกันดีกว่าค่ะไป
โอเคค่ะ ลุย
บ๊ายบาย
พร้อม
ด่วนด่วน
เดี๋ยวก่อน
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวพอ
โอเคปะ
ไป
ขึ้นเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถเรียบร้อยนะคะกำลังจะเดินทางไปที่
สะหวันนะเขต
ใช่แล้วค่ะ
แต่ก่อนที่จะข้ามสะหวันนะเขตนะคะ เราจะไปข้ามด่านที่มุกดาหาร
ใช่ ก็วันนี้นะคะก็มากับน้องนินด้วยเดี๋ยวจะขอถามน้องนินหน่อย นินนินมา นี่อันนี้คือน้องนินนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์น้องนินคุยเล่นกันในรถนะคะ เพื่อจะได้แบบไม่เครียดเนาะ สอบถามนินเนี่ยว่า ตอนที่นินมาเฮ็ดงานที่ไทยนะนินมาตั้งแต่อายุจักปี ตอนนี้เท่าใดละ
เห็นจ้ะ ตอนนี้อายุ22ปีแล้ว
อ๋อ5 ปีแล้วเหรอ
แม่นจ้ะ
ป้าอันนี้คือมา
ก็ แม่นจ้ะก็คือ
5ปีแล้ว คือก็มาอยู่ที่ไทย 5 ปีใช่
นานมาก และน่าจะติดช่วงโควิดด้วยก็เลยไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม
แม่นบ่ได้กลับบ้านจักปีละ
แม่นจ้ะ บ่ได้กลับบ้านประมาณ4ปี
4 ปี
นานมาก ใช่ แล้วมาอยู่นี่ประมาณ4 ปีเก็บเงินได้หลายละ บ่แม่นสร้างบ้านได้แล้วบ่
ก็พอได้จ้ะ
แต่ว่าก็ได้ส่งแบบว่าเงินไปให้ทางบ้านหลายอยู่แม่นบ่
แม่นก็คือตอนนี้ก็
มันอยู่ไกลมากเลยอะ
เฮ็ดเรือนเนาะเฮ็ดเรือนแล้วก็ ให้น้องเรียน
มันอยู่ไกลมากเลย
ส่งน้องเรียนนำ
อะไรอยู่ไกลคะ อะไรอยู่ไกลลูก หมายถึงว่านั่งรถนานน่ะเหรอคะ
แล้วถ้าแบบกรณีที่แบบว่าอันพวกอ้ายกับพี่ยิมเนี่ยไปเข้าไปสะหวันนะเขตบ่ไปนอนบ้านพี่นินน่ะเราต้องแจ้งแบบนายบ้านแม่นบ่หรือว่าแบบ
แม่น เราต้องแจ้งอัน พ่อบ้านไว้เนาะว่าเราสิไปฮอดมื้อใดหั้นน่ะก็ทำการแจ้งเพิ่นไว้เพิ่นสิได้รู้หั้นน่ะถ้าแม่นว่าเราไปจะได้สะดวกสบายแบบนี้หั้นน่ะ
อืมแจ้งเขาต้องแจ้งอีหยังเพิ่นแหน่รายละเอียด
ก็คือ แจ้งว่าเราสิไปจักคนเนาะ
อ่าฮะ
คนไทยสิไปจักคนแล้วก็อันถ่ายทะเบียนรถให้เพิ่นเบิ่งว่าทะเบียนรถหยังแหน่
อ๋อ
อืมแล้วมีค่าใช้จ่ายบ่
ถ้าเราแจ้งเพิ่นล่วงหน้าบ่มีค่าใช้จ่าย
แล้วถ้าแบบว่าบางคนอะไปแล้วเขาบ่รู้จั่งซี้เขาจะถูกแบบเขาเอิ้นอิหยังปรับใหม่บ่
แม่นก็เป็นบางบ้านที่เพิ่นต้องปรับใหม่ เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ล่วงหน้า
ก็คือถ้าใครนะคะจะไปนอนบ้าน ของคนที่อยู่ทางฝั่งสปป.LAOS จะต้องแจ้งนายบ้านก่อนนะคะ
แจ้งล่วงหน้า
ใช่ต้องแจ้งล่วงหน้าจะไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเราไปฮอดทางสะหวันนะเขตเนี่ย เราต้องเข้าไปอีกเลิกบ่บ้านนี้อยู่เลิกบ่
จาก ตัวเมืองเนาะเข้าไปบ้านเราก็ ประมาณ1ชั่วโมงก็ฮอดบ้านเรา
ประมาณจักโลจำได้บ่
อันนี้เราจำบ่ได้ว่าจักโล <laughs> แต่ว่านึกขี่รถอันโดยสารเนาะรถโดยสารเข้าไป
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็คือว ถ้าจะไปบ้านพี่นินบ่ถ้าเฮาแบบมาบ่ได้เอารถส่วนตัวมาจ้ะเฮาไปถึงด่านปุ๊บเฮาจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรจ้างรถโดยสารต่อเข้าไปข้างในอีกแม่นบ่
ก็อาจจะมีรถโดยสารเหมือนบ้านเรา
อ๋อ
เป็นบอนิน
แม่น
อืม โอ้ ละถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วเขาจิจำทางกลับบ้านได้ปะล่ะ
ก็เจ้าก็ต้องมีคนพามา
ก็คือพี่นินจำบ่ได้
แม่น
ฮะ
<laughs> จำทางบ่ได้
โอเค
จำทางเมื่อวานไม่ได้ละ
แม่น
อันนี้เขาเป็นกลายเป็นสาวไทยไปแล้วนะคะก็จำทางกลับบ้านไม่ได้นะคะใครอยู่สะหวันนะเขตบ้านยัง
The end
บ้านเลาหนาดเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
มารับน้องนินด้วยนะคะ
มารับพวกเราด้วยนะคะ
<laughs> มารับพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราออกมาก็ไกลแล้วเนาะแผนว่าจะถึงที่มุกดาหารน่าจะไม่เกิน5 โมงเย็นนะคะ เราก็จะข้ามด่านทางนั้นไปซึ่งวันนี้เราไปเราก็จะใช้เป็นพาสปอร์ตใช่ไหมคะน้องอาย
ใช่แล้ว
ใช้เป็นพาสปอร์ตวันนี้คนที่จะไปกับเราทั้งหมดในรถก็จะมีทั้งหมด
7 คน
7 คน ก็จะมีมุกค่ะอันนี้มุกนะคะ มุกค่ะน้องอา
ค่ะ
อันนี้อายค่ะ
แล้วก็อันนี้นินจาแล้วก็นี่อะไรคะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะคนเนี้ย คนนี้ชื่ออะไรคะคนนี้ อันนี้เขาพก อาวุธมาด้วยนะคะอันนี้นี่พกอาวุธมาด้วยนะคะ กระติบข้าวจ้าแล้วก็จะมียิ้มนะคะ เราก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้
โอ้โห
โอ้
โอ้โหพี่
แล้วก็อันนี้พี่บิ๊กนะคะเป็นผู้ขับรถนะคะก็ เราต้องใช้ GPS ในการเดินทางนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราแผนว่าจะไปเที่ยวกัน อาทิตย์หนึ่ง
ใช่
แต่ไม่ได้ไปแค่ที่ลาวนะคะน้องอาย
ไปไหนบ้างคะ
แผนว่าจะไปเที่ยวเวียดนาม
จริง
เออ
โอ้โห
ก็คือได้มาแล้วไงเขาบอกว่าไปที่เมืองดานังน่าจะประมาณห่างจากสะหวันนะเขตประมาณ200โล
อ๋อก็คือชายแดนเขาติดกัน
ใช่ชายแดนติดกันก็
ไปบ้านบนแล้วก็ไป
วันนี้นะคะน้องเวลก็จะไปเที่ยวอะไรนะคะลูก
ทะเลกับไปบ้านบน
ไปทะเลกับอะไรนะ
ไปบ้านบนด้วย
มีบ้านบอลด้วยเหรอ
ไปทะเล
ไปทะเลที่ไหนอ่ะ ไม่รู้จักค่ะ นี่แล้วนี่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยรู้สึกว่าแบบประทับใจอีหยังแน่ที่แบบว่าเออเฮาได้มาอยู่นี่ใช้เวลาใช้แบบชีวิตอยู่นี่ประมาณ4-5 ปี
ก็รู้จักอีหยังหลายๆอย่างขึ้นเนาะก็
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
แม่นก็มี
เอาตัวรอดได้สิบ่
แม่นก็มีความรับผิดชอบหลายขึ้น
อ๋ออันนี้สำคัญอันนี้สำคัญนะคะ
แม่น แม่น เพราะว่าได้ความรู้จากบ่อนเฮ็ดงานหลายอย่าง
อืม
ได้ บ่าวบ่
ผู้บ่าวก็ได้อยู่
<laughs> อันนี้แค่แบบกุ๊กกิ๊กกักนะคะ ยังไม่ได้แบบว่าแบบเป็นเรื่องเป็นราววันนี้แบบว่าแค่คุยคุย
แม่น
ไม่เป็นหมดอ่ะ
นี่พี่เนียนจะกลับบ้านให้พี่เนียนกลับมาด้วยไหมคะ พี่เนียนจะกลับบ้านนะเนี่ย ไปส่งพี่เนียนกลับบ้าน ละที่เฮามาเฮ็ดงานอ่ะแบบหมายถึงว่า นินกะส่งให้เงินให้ทางบ้านให้ครอบครัวเฮ็ดบ้านแน่แล้วก็เราได้ส่งน้องเรียนบ่
แม่นยังส่งน้องเรียนอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังส่งบ่
แม่นตอนนี้ก็ยังส่ง
อ๋อคือคล้ายกับว่ารายได้หลักตอนนี้ก็คือ อยู่กับนินเลย
แม่นก็คือเราเป็นคนส่งผู้เดียวตอนนี้
ไม่
เป็นเสาหลักของบ้าน
อืม
ไม่ให้เราต้องไปกินข้างทาง
หืม
จะไปเกี่ยวไว้ที่บ้าน
ตอนนี้เราถึงมุกดาหารแล้ว <laughs> จะไปเป็นเขาเรียกอะไรนะสาวลาวใต้นะคะดูลาวกลางใช่ไหมลาวกลางหรือลาวใต้
<laughs> ลาวใต้
จะไปเป็นสาวลาวใต้สักประมาณ4 วันนะคะ ตอนนี้อยู่ปตท
4 วันยังไงอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอะนะ
ใช่
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มุกดาหารแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ปั๊มปตทนะคะ เนี่ยเรามาเติมน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าข้ามไปลาวกลัวว่าน้ำมันจะไม่มีแล้วก็อาจจะแบบนิดๆหน่อยๆเราก็เลยเติมเต็มถังไปเลยนะคะ แล้วก็
แล้วก็
แวะซื้อของ
ใช่ซื้อของ
ที่เซเว่น ใช่ค่ะ ก็ กำลังจะเดินทางข้ามด่านนะคะเดี๋ยวจะไปดูว่าด่านที่นี่นะคะ ก็ต้องไปทำเอกสารอะไรยังไงบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่เราไปที่ด่านหนองคายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าที่ด่านนี้กับด่านหนองคายนะคะ จะเหมือนกันหรือเปล่า ตอนนี้ก็ประมาณ5
ใช่
โมงแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คาดว่าน่าจะถึงสะหวันนะเขตโอ้น่าจะ6 โมงกว่าๆเลยเนาะน้องอายเนาะจะยิ้มกับอายนะคะ จะขอตัวไปซื้อของเตรียมของที่เซเว่นก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงด่านมุกดาหารค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
ด่านพรมแดนมุกดาหารแล้ว
เวลาตอนนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ6 โมงแล้วค่ะน้องอายเรากำลังจะข้ามแดนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เราจะใช้พาสปอร์ตในการข้ามแดนไปที่ต่างแขวงนะคะ
ต่างแขวงที่เราจะไปนั่นก็คือสะหวันนะเขตเราจะไปอยู่ทั้งหมด1อาทิตย์เลยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าข้างหน้าเราจะเจอกับอะไรบ้าง
ใช่ เพราะเราไม่ได้ plan มาเลย ถ้าเป็นด่านที่ นครหลวงเราก็ยังแบบไปบ่อยเราก็ยังรู้ว่าเออไปไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี่ยต่างแขวงแล้วคือไกลด้วยเราไม่รู้เลยว่าที่นี่อะเป็นยังไงบ้างแล้วด่านฝั่งลาวเป็นยังไงที่ลาวฝั่งนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะยิมก็ไม่เคยไปเหมือนกันครั้งแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ ครั้งนี้ออกจากตรงนี้ก็ไม่รู้เส้นทางแล้วนะ <laughs> ไม่รู้เส้นทางแล้ว
<laughs> ใช่ก็ต้องไป ใช่ก็ต้องไปแบบงมเข็มเอานะคะข้างหน้าอ่ะไปทำบัตรดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะ
นะคะ โอเค
สายไป
ไปเลยค่ะ
รถไม่เยอะรู้สึกว่าที่นี่เงียบเนาะ
ใช่ค่ะส่วนมากตอนเข้ามาเห็นแต่เป็นรถบรรทุก
อืม ใช่
จะจอดอยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ เราต้องรีบข้ามไปแล้วแหละเดี๋ยวจะมืดก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็6 โมงแล้วกว่าเราจะทำบัตรเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เคยข้ามมาเราก็เลยไม่รู้โอ้จะต้องเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่พักเรายังไม่รู้เลยวันนี้เราจะพักที่ไหน
ก็คือไม่มีแผนอะไรเลยนะคะทุกคน
ใช่
เราไปแบบเรียวๆแบบ
ขนาดน้องนินน่ะเขาเป็นคนพื้นที่อายเขายังไม่รู้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้มานาน4 ปีแล้วไงแล้วคือซึ่งเราเป็นคนไทยใช่ไหม
ยิ่งไม่รู้อะไรเลย
รู้อะไรบ้างเนี่ยรู้อะไรบ้าง รู้แต่ว่ามีพาสปอร์ตค่ะตอนนี้ มีเงินกีบยัง
ยังค่ะ
<laughs> โอเคค่ะขออนุญาตไปทำบัตรก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะไอก็ทำเอกสารเรื่องที่ว่าจะข้ามด่านที่มุกดาหารเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่จะข้ามที่ด่านมุกดาหารครั้งแรกนะคะถ้ามีเป็นพาสปอร์ตมาหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบัตรผ่านแดนมานะคะก็สามารถยื่นที่ตู้ด้านหลังได้เลยนะคะไม่สามารถถ่ายได้นะคะด้านหลังเพราะว่า เขาบังคับไม่ให้ถ่ายนะคะก็จะมีสำหรับคนที่เอารถข้ามที่ด่านมุกดาหารครั้งแรกนะคะจะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด เกือบ200 บาทนะคะค่าใช้จ่ายแรกก็คือถ่ายเอกสารนะคะสำหรับคนที่เอารถข้ามครั้งแรกจะต้องได้ถ่ายเอกสารก่อนนะคะก็คือจะมี จุดถ่ายเอกสารอยู่ด้านบนตึกนู้นนะคะอยู่บนนู้น ถ่าย3ชุดนะคะทั้งหมด แล้วก็นำเอกสารตัวนั้นนะคะมายื่นที่ตู้ตม.อยู่ด้านล่างตรงนี้ตรงด้านหลังไอนะคะ ใช่ มายื่นตรงนั้น แล้วก็จะมีเสียค่าล่วงเวลาด้วยนะคะ ทั้งวันนี้เรามาทั้งหมด7คน วันนี้เรามากันทั้งหมด7คนก็หมดไป140บาทนะคะ เสร็จแล้วก็พอได้เอกสารเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็นำไปยื่นที่ศุลกากรต่อเลยค่ะ ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่นะคะข้ามได้ทั้ง บัตรผ่านแดนชั่วคราวนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นบัตรผ่านแดนชั่วคราวสามารถมาทำที่ด้านหน้าได้เลยนะคะ ถ้าหากจะข้ามที่ไหนต้องทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวที่นั่นนะคะ ถ้าหากจะข้ามที่หนองคายนะคะ ก็สามารถทำที่หนองคายได้เลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันที่ด่านพรมแดนสะหวันนะเขตเลย โอเคค่ะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
สาวคนงามเอ้ยถามเนี่ยเอ้ยสิเข้าไปอันในสะหวันนะเขตนะตัวเมืองนะเข้าไปทางไหน ไปล่ะ
ซื้อไปนี่ก็ได้แหละเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
โดย
ขายอีหยังนี่
ขายเลข
ขายดีบ่
โดย
โอเค ขี่ซื้อไปไกลบ่
ขี่ซื้อไปมันสิมีวงเวียนแล้วก็
งอ โอ้งอเบื้องขวาโอเคขอบใจเด้อ
แบตจะหมดแล้ว ครับ ใช่พี่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
มืดแท้ ขวาขวา
ตามราคา
มันดีใส่สูง
นี่วะพี่
ใช่เหรอใช่เราไหน
น่าจะใช่ขวา
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว ตาม GPS เอ้ยเขาสอบถามเนี่ยอันเฮือนพักฟันดีอยู่ใส่อะ เข้าไปทางใดลงทางหลายเทื่อแหละ
โอ้ลงไปนี่แหละ ฮอดสี่แยกเส้นสองเลนเลยไปสื่ออีกเลยกะโง่ซ้ายไปเลยมันสิมีป้าย หรือว่าลงเส้นสองเลน
อ๋อ
ลงเส้นสองเลนนี่ เลี้ยวอันเส้นอันสองเลนนี่แล้วมันสิมีป้ายฟันดีไง
เออมันมาพาบอกมาซอยนี่แหละ มาผิด
มีแต่จะออกไปทางนี้พี่น้องเดียวกันนี่แหละแล้วก็ไปทาง
โอเค ไปเด้อไปเด้อ โอเคจ้าขอบคุณหลายๆ ไปกลับรถ
เส้นสองเลนนี่แหละแล้วก็โง่ซ้ายขึ้นไปเทิงเลย
โอเคขอบคุณหลายๆจ้ะ Oh no oh no
เจอกันแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังหลงทางอยู่นะคะเรากำลังจะไปหาโรงแรม โรงแรมที่เราจะไปก็คือโรงแรมฝันดีนะคะที่น้องเขาแจ้งมาแต่ว่าตาม GPS เขาบอกว่าอยู่ซอยนี้ซึ่งซอยนี้เป็นอย่างนี้ แล้วคราวนี้เขาบอกว่าให้เราอะขับรถออกไปข้างนอก
ทางซ้าย
นั่น จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายเราจะต้องออกจากซอยนี้ก่อนแล้วก็เข้าไปในเมืองซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าเมืองของสะหวันนะเขตอยู่ตรงไหนใจกลางเมืองนะคะโอ้บ้านหลังนี้
หลังนี้หรือเปล่า
หลังนี้หรือเปล่าซ้ายซ้าย
หลังนี้หรือเปล่า
แต่ว่าเราต้องออกไปเลนขวานะ หลังนี้หรือเปล่า ฝันดี ปาดบ้านนึกว่าวัง ซ้ายค่ะซ้ายนะคะ โอเค
ขับตามทางไปดิ
ปาดถูก โพดโพบอกโมบอกแตง อ่ะ เราก็จะไปตามหาโรงแรมฝันดีต่อเขาบอกว่าขับไปอีกจะมีป้ายบอกทางนะคะ เด้อบังเด้อบังซอยกันเด้อพี่น้อง จุดหมายปลายทางถึงแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่
แต่เมืองโอเคนะพี่เมืองดูเจริญ
พี่ปลดล็อกให้ยิ้มยัง โอเค ไป ไปที่โรงแรมฝันดีแล้วค่ะ นี่ เรือนพักฝันดี สบายดีติดต่อห้องพักแน่
ห้องพักว่าเจ้า
โดย
ห้องพักเขาเต็มแล้วเจ้าขอโทษหลายๆเด้อ
มีบอลแนะนำบ่
มีเอเดน แล้วก็ออโรราแล้วก็
ขี่ซื้อออกไปก่อน
ขี่เสื้อออกไปแล้วก็เลี้ยวขวา
โดย
เนาะ
ไกลบ่
กับบอกไกลขี่ไปเห็นเลยตึกติดๆกันเลยโรงแรมถ้าอาวารอนเต็มกับ เนี่ยนะเอเดนเอเดนมันจะมีเอเดนออโรราอาวารอนอยู่ติดกันเลยเจ้า
โอเค ขอบใจเด้อ
เอ้ยขอบใจ
จ้า เต็มจ้า ไม่มีที่พักแล้วทำไงอ่ะ ได้นอนในรถแน่เลย
ลองปทุมพร
ยังไม่ถึง
เรียกห้องเรียกชั้นได้ครับนี่ชั้น
ฮะ
ยังไม่ถึงเลย
สอง หรือชั้นสาม
ทำไงดี ไม่มีที่นอนเลยนะเนี่ย เดี๋ยว
เกิดเหตุอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้ที่พักเลย ข้ามมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้2 ทุ่ม วนหาที่พัก1 ชั่วโมงแล้ว <laughs> ไปที่ไหนก็คือเต็มหมด นะคะ เดี๋ยวตอนนี้
คนนอนเต็มหมดเลย
จะได้นอนในรถแน่เลย
นอนไหม
นอนไหมอ่ะ
ไม่มีที่นอน
นอนในรถได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ เหตุใด เหตุใดรือ
ไม่มีที่พักทำไงอ่ะ
เหตุใด
เราจะไปนอนไหนดีอ่ะ
นอนวัดค่ะ นอนไหม
ต้องไปถามเขาก่อน มาที่ตอนนี้เรากำลังจะไปหาที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ โรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมออร่านะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเต็มไหม อืม ขอบใจเด้อ สบายดีสอบถามห้องพักแน่
อ้าว
มีว่างบ่
เฮายังแต่ห้องเป็นห้องครอบครัว connecting room มีแต่ห้องเดียว
แพงบ่ มีห้องเดียวอีก
มันมีสองห้องอยู่ใน400,000ตัวนะ
400,000อ๋อโอเคขอบใจ เดี๋ยวนะ400,000 400,000เหมือนกับเราได้สี่ห้องเลยนะ ไปเราไปหาต่อ อันนี้คือ เขาบอกว่ามีแต่ห้องครอบครัวที่แบบว่าห้องใหญ่เลย400,000กีบ ถูก400,000กีบ ไป งมต่อ บ่ได้นอนดอกมื้อนี้ มีบ่อนพักบ่ ห้องเท่าใดเนาะ
มีราคา100,000 130,000 150,000.
100,000 130,000 150,000อันบ่อนข้างหน้าเท่าใดอ้าย
ฮะ เท่าไหร่
แม่นแม่นบ่ของเราบ่นั่นดิ มุมนั่นน่ะ
ตึกตัวสองชั้นนะบ่แม่น
แม่นๆ เท่าใดอันนั้น
ตอนนั้นมันเป็น150,000
อืมคัน100,000เท่าอยู่ไสซั้นเดะ
100,000อยู่ตึกเอชั้นลุ่มตึกนั่น
100,000 120,000
100,000 130,000.
130,000 100,000 130,000 150,000เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง หารกัน อ๋อเอา150,000ก็ได้ สามห้องเรียงกันเลยได้บ่ มีบ่ หม้องนั้นน่ะ
บ่บ่มี
บ่พอหวะ
บ่พอตึกนั้นมันเหลือแต่ห้องเดียวตึกนั้นชั้นสอง
ได้จักห้อง โอ้แล้วได้ตึกใดได้ซั่น
มันจะอยู่กันคนละตึกไปเลย มันเหลืออยู่สามห้องอยู่คนละตึกเลย
คันเป็นห้องต่อกันได้มีบ่
ห้องต่อกัน บ่
บ่มีอีก
โดย
ห้องรูมนี่ก็บ่ว่างหวะ
ห้องลุ่มบ่ว่างเลยจ้ะเต็มหมดแล้ว
มีตัวใดแนะนำแหน่มานำกันเว้ยย้าน
มันจะอยู่ตึกเดียวกันแต่มันอยู่คนละชั้น
ตึกใดล่ะ ข้างนอกบ่
ตึก A ชั้นสอง ตัวนี้เป็นราคา130,000
ตึกอี 130,000
โดย
ห้องแอร์บ่
โดยของ A
ต่างกันกับ150,000จั่งใด
ต่างกับขนาดห้อง
ใหญ่กว่าสิวะ
โดย
เอา130,000ก็ได้บ่เป็นหยัง
โดย
โอเค อันมีบ่อนเที่ยวบ่อนใดหรือว่าแบบแนะนำแบบว่าบ่อนกินข้าวบ่
บ่อนกินข้าว
นี่นะอันหม้องซินดาดข้างนอกนี่แซ่บบ่ ใหญ่ๆนะ
ก็แซ่บอยู่เพิ่นหากะเปิด
หาก็เปิดแซ่บบ่
โดย เป็นบุฟเฟต์
โอ้คักอยู่บ่
โดยอาหารทะเล
อ๋อโอเคๆอ่ะมา เดี๋ยวเด้อไป ห้องเจ้าก็โอนก็ได้ติ เป็นตาย้านบ่ล่ะห้องน่ะ
บ่มัน <laughs> ต้องไปเบิ่งก่อน
โอเคขอมาเบิ่งแหน่จับมาให้เอื้อยแล้วนะสามห้อง ได้แล้วจ้าได้ตึก A ตึกนี้นะคะ อันนี้คือตึกนี้เราจะมาพัก <laughs> ไปดูห้องก่อนถอยมา ค่าห้องนะคะจะอยู่ที่130,000กีบนะคะก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ราวๆ300นิดๆ300ประมาณนี้นะคะ โอเคได้ห้องละต่อกัน ห้องนี้แหละ ได้ที่พักละ
มาที่พักเหรอ
อะไรคะ
ที่
เดี๋ยวปะเดี๋ยวเตรียมของลงเลยก็ได้ เราจะได้ไปกินข้าวต่อ โอเคสรุปเราจะพักที่โรงแรมนี้นะคะชื่อว่าโรงแรมสุรินสุขฮะ สุรินสุข
โรงแรมสุรินทร์สุขเนาะ
เดี๋ยวถ้างั้นก็เดี๋ยวขอเตรียมตัวนะคะแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันข้างนอกนะคะเราขอปิด EP นี้เลยนะคะเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าซินดาเจบี้นะคะ อยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
นมหมู
ว้าว
ชอบกินผักแต่ไม่ชอบให้ใครผลักออกจากชีวิตนะคะ